สวัสดีค่ะวันนี้เข้าสิพากันไปสับนอค่ะไปสับข่าในสวน อันนี้ มีข่ามีมะพริก มีมะเขือ มีหลายอย่างปลูกผสมผสานกันไปสิพาไปกนนอข่า กล้วยก็มีค่ะ มีกล้วยด้วย ปลูกให้มันเป็นร่มเย็น ข่าเฮาก็งามงามสวยสวยข่าอินทรีย์ได้เนี่ย ข่าอินทรีย์ได้เนี่ย สวยสวยงามงามนอบักใหญ่เนี่ยหัวละผ้าก็มีกะเพราก็มีปลูกผสมผสานกัน เนี่ย เก็บพริกไปขายแล้วเนี่ยจนน้ำไหว้แล้วเนี่ยพริกกะไหว้แล้วนะ ข่านี่ก็สิขุดไปขายได้เนี่ย เพราะว่ามื้อนี้มีออเดอร์ข่ากับปักพริก ข่ากับพริกพริกเก็บไปแล้วเดี๋ยวตะข่ามื้อนี้สิมาขุดข่าให้ออเดอร์เขา เขามาสั่งไว้ ขุดข่ากันเด้อข่าเฮานี่ปลูกวังปีกายนึงเด้อเนี่ยปลูกวังปีที่แล้วน่ะ เนี่ย บ่ต้องปลูกหลายปีปลูกปีเดียวก็ขุดได้เลย เพราะว่ามันจังบ่ขึ้นโคนเฮาปลูกไปแล้วนี่หน่อมันสิอ้อมกอมัน หน่อมันก็สิอ้อมกอมันเฮาก็ ขุดเอาหน่ออ้อมมันไปขายบัดที่นี่ถ้าเฮาขุดแล้วนี่ เฮาก็เอาดินมาโพะไว้เอาอินทรีย์ราดเงามัน หน่อบักใหญ่เพื่อ ค่าอินทรีย์ วิธีการขุดเนี่ยให้มันได้อันนั้นนำ มันสิหน่อสวยเพราะว่าข่านี่มันปลูกปีเดียวมันสิหน่อสวย ถ้าหลายปีจังสิมันบ่สวยเพราะว่าหัวมันก็สิบ่ใหญ่ นี่เฮาขุดไปปุ๊บนี่ เฮาก็ได้แล้วได้นี่หัวหนึ่งนี่ห้าบาทแล้วนี่ เนี่ย น่ะเห็นบ่ หัวใหญ่มากเนี่ยว่า ข่าอินทรีย์ก็เอาปุ๋ยที่อันทำนั่นละเอามาโรยมาฉีดเนี่ย ขุดเงาหนึ่งนี่เฮาสิได้ตั้งหลายบาทได้เนี่ยห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบเนี่ยเงานี่ได้สามสิบบาทแล้วเนี่ย ส่งแม่ค้าเขาเนี่ย เนี่ยขุดง่ายง่ายง่ายก็ซับหน่อไม้พุ่นละ เห็นบ่ เขาปลูกแค่ปีเดียวถ้าปลูกหลายปีมันก็สิขึ้นโคนนอมันก็สิบ่สวยหัวมันก็สิบ่ใหญ่มันสิทีมันสิแน่นกันมันสิ แน่นกัน ก่อนนี่สิซับได้สามสิบบาทพุ่นเด้เนี่ย ออเดอร์เขาก็มาสั่งดีดีขายดีตัวนอค่านี่ ปีที่แล้วนะปลูกหกสิบหลุมเนี่ย ปีที่แล้วปลูกหกสิบหลุมเนี่ยได้ผลแล้วเนี่ยได้ผลผลิตแล้วนะเพราะว่าปีนี้ก็ขุดไปขายปัดนี้เฮาก็เอาปุ๋ยเอาหยังเอาหยังมาใส่เงาบำรุงมันอีกเนี่ยเฮาขุดไปแล้วเนี่ยปีหน้าเฮาก็ขุดเอาอีกซ้ำเก่านี่ล่ะเฮาก็ขุดเอาอีกคือเก่า นี่ตะไคร้ก็มี ต้นบักกูดก็มีสี่สิบต้นต้นตะไคร้เฮาก็ปลูกน้ำสายนี่ทั้งนั้นเฮาก็เป็นหน้าเฮาบ่ต้องปลูกให้หน้าเฮาบ่ต้องปลูกดอกแค่ปลูกน้ำคู่นี่ก็ส่ง ส่งขายได้เนี่ยตะไคร้ก็งามงามเนี่ยเวลาเฮาไปขายบางเจ้าเขาก็เอาตะข่าบางเจ้าเขาก็มีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดผูกมัดใส่กันกำละห้าบาทส่งเขาเขาก็ไปขายสิบบาทจังซี่ แล้วเฮาก็มาแช่น้ำ น้ำมันแช่น้ำน้ำมันแห้งตัวนี่น้ำตั้งหลายน้ำมันแห้งเป็นเฮาก็เอาลงไปล้าง ล้างขึ้นมาแล้วเฮาก็ เอาขึ้นมาไว้จังซี่เนี่ย ขึ้นมาไว้ เฮาก็เอาไปล้างในสระปลาเฮานี่ล่ะแต่เฮาแต่งแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็เอาไปล้างรอบสองอีกเฮาก็ไปมัด มัดเป็นพั่วพั่วละห้าบาทห้าบาทบ่ต้องขายแพงดอกเพราะว่าของเฮาเฮ็ดเองทำเองขุดขึ้นมาเองเฮากำหนึ่งก็ห้าบาท ก็ซ้ำพี่เลยห้าบาทอ่ะ นี่ละห้าบาทเนี่ยเพราะว่าของเฮาเฮาของเฮาเองเฮาบ่ได้ซื้อมาเฮาก็ขายถูก เขาก็ไปขายสิบบาทอืมเฮาก็ขายส่งเขาก็ห้าบาทมื้อนี้ก็ มีพริก มีข่าเขาสั่งมาสองอย่าง มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็กล้วยยี่สิบเคีย ส่งไปแล้วขายบ่แพงดอกกล้วยก็ขายบ่แพงเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิด ขายแพงบ่ได้ สงสารเพิ่นอีสันมีนาอยู่สิบไร่ มีนาอยู่สิบไร่นี่ก็ปลูกผักบุปลูกข้าวปลูกข้าวสักหกไร่ กว่าแล้วก็ปลูกผักบุ้งสาเครื่องงานก็มีบักพร้าวมีบักถั่วฝักยาวปลูกตามริมมีตะไคร้มีกล้วยมีข่า มีสาปลาเนี่ยสาปลาปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆได้เนี่ยน้ำมันแห้งลงเพราะว่าสูบใส่ข้าว มีปลาตะเพียนมีข่ากับปลูกรอบกับกล้วยกับปลูกรอบปลูกผสมผสานกันเวลาเฮาอยากกินเฮาก็ไปวิดเบ็ดกินเอาไปกินเอาไปต้มเวลาเฮาสิเอาขายเฮาก็เอาขายเฮาลงเอาด่างเฮาลงกลาง ก็ได้เที่ยละสิบโลเที่ยละห้าโลเอาไปขายไปขายไปเรื่อยๆบ่ได้ขายเที่ยละเยอะเด้ขายเที่ยละหาได้เท่าใดก็ขายไปเท่านั้นก็มีหลายอย่างอยู่สะสามลูกสามลูกก็สามลูกน้อยๆนึงดอกสิบไร่ก็เฮ็ดผสมผสานกันจังซี่ล่ะกินอยู่เบิดปีบ่เบิดบ่อึดจักเที่ยบ่ได้ซื้อดอกได้ซื้อแต่เนื้อหมูนั่นล่ะ นี่เฮาก็เป็นหน้ามีหน้าสิบไร่แค่นี้ล่ะปลูกกินกินบ่อึดบ่อยากข้าวก็ได้เต็มเล้า ข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็เอาใส่เหล้าไว้ถ้ากินกันนี่ก็นั่นมีน้ำคู่ดูดขึ้นไว้ขันก็มีบักทั่ว ทั่วกำลังสิออกดอกเด้อนี่พี่น้องจักหน่อยก็ได้เก็บขายเนี่ย ทั่วกำลังออกดอกสวนผักบุ้งอยู่พูนมันอยู่ไกลบ่ต้องไปดอกพุ่นน่ะมันอยู่ไกลสวนผักบุ้งอ่ะ สวนผักบุ้งหนึ่งงานผักบุ้งแก้วก็มีบักข้าวปลูกผสมกันกับข้าไปมีมีตะเภาเนี่ยเก็บขายอยู่เบิดปีนั่นละ
จังใดก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยค่ะ